เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
ถามหนึ่ง
แล้วก็นำมาไล่ฟังวิทยาปรัมปรากันจ้า
สาม
อยากฟังไหม
อยากฟัง
ลุยกันเลยเนาะ
ครับ
เมื่อวานถึงไหนแล้วล่ะ
ถึงโคลนผุดมาจาก
เป็นเคสของใครจ๊ะเนี่ย
อนุบาลสุธีธร
อ๋อ ตอนวันนี้ตอนที่7เมื่อวานตอนที่6ตรงไหนจ๊ะ
จบที่ มีโคลนผุดขึ้นมาจากพื้นหินอ่อน จบแค่นั้น
ไฟเปิดปิดมีกรน
วันนี้ไฟเปิดปิด
ต่อเลยเนาะ
ครับผม
สำหรับเรื่องในสมัยก่อน เวลาที่ตัวลูกจะออกจากบ้านเนี่ย สวิตช์คัทเอาท์ภายในบ้านก็จะเกิดการสับเองแบบเป็นอัตโนมัติ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่เป็นประจำนั้น เป็นประจำนะจ๊ะไม่ใช่ครั้งเดียว ไม่เกิดครั้งคุยหลายครั้งอะไร ไม่นะ นี่เป็นประจำ นี่นะ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่เป็นประจำนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ในเวลาที่ตัวลูกจะออกจากบ้านไปสอนหนังสือ หรือไปทำธุระนอกบ้าน ด้วยความรักและความเป็นห่วง ของผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธร ที่ดูแลตัวลูกและทุกคนในครอบครัว จึงทำให้พวกเขาได้ใช้มนต์บนสมาธินอกตัว ที่ได้ศึกษาร่ำเรียนมาตั้งแต่สมัยเป็นมนุษย์ ทำการสับสวิตช์คัทเอาท์ภายในบ้านลง
โอ้
เพื่อสร้างความปลอดภัยเกิดขึ้นกับบ้านที่ตัวลูกและทุกคนในครอบครัวอาศัยอยู่นั่นเอง
โอ้
นี่ นอกจากนี้พวกผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธร ที่อาศัยอยู่ในโรงเรียนและที่บ้านของลูกเนี่ย ยังจะคอยทำหน้าที่คุ้มครองและป้องกันไม่ให้พวกสัมภเวสี หรือผีเร่ร่อน นี่มาอีกแล้ว รวมไปถึงพวกภูต มีฤทธิ์ ที่มีนิสัยไม่ดี
เกะกะ
เกะกะเกเร เข้ามากล้ำกรายหรือเข้ามาเบียดเบียนคุณครูและเด็กนักเรียน
โอ้
ที่อยู่ในโรงเรียน
ครับ
รวมไปถึงบ้านในตัวลูกและทุกคนในครอบครัวอาศัยอยู่อีกด้วย
สาธุ
เรียกได้ว่าพวกผีบ้านผีเรือนที่อาศัยอยู่ในโรงเรียนและที่บ้านของลูกล้วนแล้วแต่เป็นซุปเปอร์บอดี้การ์ด ที่คอยคุ้มครองป้องกันตัวลูกและทุกคนในครอบครัวอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว
สา
นี่ ดีนะคนมีบุญนี่เนาะ
ครับ
นี่ มีบริการ
ครับ
ส่วนเรื่องของเสียงกระซิบ ที่โลกมักจะได้ยินเนี่ย ก่อนที่จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัวนั้น ตอนนี้ก็เป็นเพราะเมื่อผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธร ที่ดูแลตัวลูกและทุกคนในครอบครัว ที่ทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าว่า จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัว รวมไปถึงบุคคลที่ลูกรักและห่วงใยแล้ว พวกเขาก็จะรีบมาบอกตัวลูก ด้วยการเข้าไปกระซิบกระซิบที่ข้างๆหู แบบซ้ำซ้ำซ้ำย้ำย้ำหลายหลายครั้ง
เออครับ
จนกว่าตัวลูกจะเริ่มรับรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าดังกล่าวนั้นได้
โอ้
นี่ครั้งที่หนึ่งไม่รู้ ไม่ได้ยินครั้งที่สองสามสี่ห้าไล่ไปเลย
โอ้
หรือใช้มนต์ควบคู่กับสมาธินอกตัวของพวกเขา
ครับ
บรรดาในตัวลูกสามารถสัมผัสหรือรับรู้ได้ถึงสิ่งที่พวกเขา อยากจะบอกหรืออยากจะเตือนเป็นต้น
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
มีมนต์ นี่นะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ ผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านี้ สามารถทราบหรือรับรู้ได้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าในอนาคต ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัวได้นั้นน่าศึกษานะ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ เหตุ สองประการใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือ ประการที่หนึ่ง เกิดจากอำนาจสมาธินอกตัวของ พวกผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านั้น
ครับ
คือ ในเวลาที่พวกเขาตนใดตนหนึ่ง ทำสมาธิแล้วเห็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีล่วงหน้า
อืม
พวกเขาก็จะรีบมากระซิบบอกตัวลูก หรือมาทำให้ตัวลูกสามารถสัมผัสหรือรับรู้ได้นั่นเอง
ครับ
ด้วยวิธีการต่างๆนี่นะ
ครับ
จนกว่าจะรับรู้ได้
ครับ
ซึ่งภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าที่พวกเขาเห็นนั้น จะเป็นภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน
โอ้
หรือบางทีก็เป็นภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
โอ้
โดยบางครั้งก็ตรงบ้าง บางครั้งก็ไม่ตรงบ้าง
เออ
ที่เป็นเช่นนี้ มีเหตุ
ครับ
ก็เป็นเพราะ สมาธินอกตัวที่พวกเขาฝึกอยู่นั้น ยังมีกำลังที่อ่อนอยู่
ครับ
ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ ภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าที่เกิดขึ้นจากสมาธิ นอกตัวของพวกเขา จึงยังไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งแบบเป๊ะ
ครับ
เป๊ะเป๊ะ
ครับ
หรือจะจะแต่ถึงกระนั้นแม้ว่าภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าที่เกิดขึ้น
ครับ
จะไม่ชัดเจนแบบเป๊ะเป๊ะหรือจะจะก็ตาม แต่ด้วยภารกิจที่ ของพวกเขาได้รับมอบหมายมาจากท่านเทพบุตรภูมิเทวาระดับหัวหน้าเขต ผู้เป็นหัวหน้าพวกเขา หรือคุณพ่อของลูก จึงทำให้พวกเขาต้องรีบไปแจ้งให้ตัวลูกได้รับทราบถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าดังกล่าว
ครับ
โดยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง เช่นมากระซิบบอกตัวลูก หรือมาทำให้ตัวลูกสามารถสัมผัสหรือรับรู้ได้เหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง
ครับ
ไม่ว่าจะเป๊ะหรือไม่เป๊ะก็แล้วแต่ก็ได้ทำตามหน้าที่และด้วยความหวังดี
ครับ
นี่เนาะ สำหรับสาเหตุประการที่สอง ที่ ทำให้ผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านี้ สามารถรับรู้และรับทราบถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าในอนาคต ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวลูกและทุกคนในครอบครัวได้นั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เหตุการณ์ไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวลูก หรือจะมีใครเข้ามาทำร้ายหรือเบียดเบียนตัวลูกและทุกคนในครอบครัวณช่วงเวลานั้นก็จะมีท่านเทพบุตรเทพธิดาภูมิเทวา ระดับหัวหน้าเขต ที่เป็นเพื่อน
อ่า
กับท่านเทพบุตรภูมิเทวา ระดับไฮโซหรือคุณพ่อของลูก
ครับ
คือหัวหน้าเขต เป็นเพื่อนกับ หัวหน้าเขตคุณพ่อนี่นะ มาแจ้งหรือมาบอกให้กับท่านเทพบุตรภูมิเทวา ระดับไฮโซหรือคุณพ่อของลูกได้รับทราบ
อ๋อ
หัวหน้าเขตต่อหัวหน้าเขตหัวหน้าเขตมาบอกหัวหน้าเขต
ครับผม
และเมื่อท่านเทพบุตรภูมิเทวาระดับไฮโซ หรือคุณพ่อของลูกได้ทราบเช่นนั้นแล้ว ตัวท่านก็จะรีบแวบ มาปรากฏกายให้ผีบ้านผีเรือน สายวิทยาธรเหล่านั้นได้เห็น คือมันก็จะเป็นขั้นตอนไปอย่างเงี้ย พร้อมกับสั่งให้พวกผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านั้นรีบมาบอกมาแจ้ง คือท่านจะไม่มาด้วยตัวเองเพราะภารกิจท่านก็เยอะ
เยอะครับ
นี่เนาะ พร้อมกับสายพวกผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรเหล่านั้นรีบมาบอกมาแจ้ง หรือไปทำยังไงก็ได้
อ่า
ให้ตัวลูก ได้รับรู้หรือรับทราบถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าที่ไม่ดีดังกล่าวนั้น
โอ้โห
ซึ่งหนึ่งในเรื่องราวดังกล่าวนั้นก็คือ เรื่องคดีความที่ลูกชายของลูกถูกใส่ร้าย
อ๋อ
จากผู้ไม่ประสงค์ดีนั่นเอง
โอ
นี่เนาะ
้
แต่เราคงไม่ลงรายละเอียดเนาะ สำหรับเหตุการณ์ที่ท่านลูกได้ยินเสียงกระซิบ เตือนจากผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรที่ดูแล ท่านลูกและทุกคนในครอบครัวในทำนองที่ว่า จะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกชายของลูก ก่อนหน้าที่ลูกชายของลูกจะถูกใส่ร้ายเรื่องคดีความจากผู้ไม่ประสงค์ดีนั้น ทั้งนี้ก็เกิดจากการที่เหล่าภูมิเทวาที่อยู่นอกเขต
อ้าว
พื้นที่การปกครองท่านเทพบุตรภูมิเทวาระดับไฮโซหรือคุณพ่อของลูก
ครับ
ได้ไปเห็น
นะฮะ
เหตุการณ์
โอ้
ที่ผู้ไม่ประสงค์ดีได้ร่วมกันคิดวางแผน
โอ้
ที่จะเล่นงานลูกชายลูกเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง
อ่า
เราไม่ลงรายละเอียดเนาะ
ครับ
นี่เนาะ ทันทีที่ภุมมเทวาเหล่านั้นได้เห็นและได้ทราบถึงแผนการดังกล่าวแล้ว พวกเขาก็ไม่รอช้า ได้รีบมาแจ้งให้ ท่านเทพบุตรภุมมเทวาระดับหัวหน้าเขต ที่เป็นหัวหน้าของพวกเขา
โอ้
ได้ทราบในทันที ซึ่งท่านเทพบุตรภุมมเทวาระดับหัวหน้าเขตท่านนั้น ก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยกับท่านเทพบุตรภุมมเทวาคุณพ่อของลูกเป็นอย่างมาก
โอ้
แต่ได้หลังจากที่ท่านเทพบุตรภุมมเทวาระดับหัวหน้าเขตท่านนั้นได้ทราบว่า ลูกชายของลูก หรือหลานชายของท่าน เทพบุตรภุมมเทวาคุณพ่อลูกในเมืองมนุษย์ กำลังจะมีภัยเกิดขึ้น ตัวเขาจึงไม่รอช้า ได้รีบมาแจ้งให้ท่านเทพบุตรภุมมเทวา หรือคุณพ่อของลูกได้ทราบในทันที
ครับ
นี่เนาะ หัวหน้าเขตตอนหัวหน้าเขตก็มา รายงานให้ฟังกัน
ครับผม
แล้วเมื่อท่านเทพบุตรภุมมเทวาระดับ ไฮโซ หรือคุณพ่อของลูก ได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวแล้ว ตัวท่านจึงได้แวบมาปรากฏกาย ให้เหล่าผีบ้านผีเรือนสายวิทยาธรที่ดูแลตนลูก และทุกคนในครอบครัวได้เห็น พร้อมกับสั่งและกำชับให้พวกผีบ้านผีเรือนรีบทำการแจ้งเตือน โดยการเข้าไปกระซิบที่ข้างๆหูของตัวลูกแบบซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆเพื่อให้ตัวลูกได้ทราบถึงเรื่องราวดังกล่าวอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง
ครับ
นี่เนาะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ พวกผีบ้านผีเรือนที่ดูแลตัวลูกและทุกคนในครอบครัว ได้เพียงแต่บอกให้ตัวลูกรู้ล่วงหน้า ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกชายของลูก แต่ไม่สามารถที่จะช่วยป้องกันเรื่องที่ไม่ดีดังกล่าวให้เกิดขึ้นได้นั้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ วิบากกรรมที่ลูกชายของลูกได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ในอดีตชาติ ได้ช่องตามมาส่งผลในช่วงนั้นพอดี
ครับ
ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมในส่วนนี้เราจะยังไม่กล่าวกันในตอนนี้
ครับ
แต่เราจะมากล่าวกันอีกทีในตอนหลัง
ครับ
ดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
กอบกับ พวกผีบ้านผีเรือนเอง ก็ไม่ได้มีฤทธิ์มากเพียงพอที่จะช่วยแก้ไขเลยจ้ะ หรือป้องกันเรื่องดังกล่าวได้ เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิบากกรรมส่วนตัวของลูกชายของลูก อีกทั้งพวกเขาก็มีฤทธิ์แค่เพียงในระดับหนึ่ง ที่พอจะแจ้งข่าวได้เท่านั้น
ครับ
นี่เนาะมีสายอย่างนี้ก็ เหลือเฟือนะ และด้วยเหตุดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่เองจึงทำให้พวกผีบ้านผีเรือนได้แต่เพียงแต่บอกให้ตัวลูกได้รู้ล่วงหน้าเท่านั้น ทำให้สามารถที่จะช่วยอะไรได้มากกว่านี้ ทั้งที่ พวกเขาเองก็อยากที่จะช่วยมากกว่านี้ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเกิดเป็นหงุดหงิดเขา บอกเดี๋ยวอ่ะ <laughs> นี่นะ แต่พอดีพวกเขาเป็นเพียงแค่เทวดาผู้หวังดี ที่มีฤทธิ์จำกัด <laughs> นี่นะ จึงไม่สามารถที่จะแก้ไขเรื่องที่เกิดจากวิบากกรรมดังกล่าวนี้ได้ หรือถ้าจะอุปมา <laughs> ให้เห็นภาพก็คือ พวกเขามิอาจ มิสามารถ ที่จะเอามือไปผลักภูเขามาถมทะเลได้นั่นเอง นี่นะ <laughs> นี่นะ ส่วนว่าบุพกรรมที่ทำให้ลูกชายลูกต้องมาโดนใส่ร้ายจนเป็นคดีความจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น เราคงจะต้องมาติดตามรับฟังกันในตอนต่อไปจ้ะ
สาธุ
ดีไหม
ดีครับ
<laughs>